นี่เจ้านี่คือต้นงิ้วต้นงิ้วต้นงิ้วนี่นี่นี่ต้นใหญ่ต้นสูงเห็นไหม ต้นใหญ่ต้นสูง นี่ และนี่ก็คือดอกมันเจ้านี่แดงๆอยู่บนต้นเต็มเลยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นี่ ดอกงิ้ว แดงอยู่บนต้นเต็มเลยเจ้า นี่แหละดอกงิ้วนี่แหละที่เขาเอาไปทำน้ำเงี้ยวเจ้า เราจะไปดูกันว่าเก็บดอกงิ้ว เก็บแบบไหนทำยังไงเจ้า นี่เจ้าดอกงิ้วที่ร่วงลงมาแล้ว นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้นะเจ้าอันนี้คือดอกงิ้ว นี่เจ้าเหมือนกำลังเก็บ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เจ้า
ตัวปีมาเก็บด้วยกัน
บอกเก็บเจ้ามาถ่ายไปได้
อ๋อ
ถ่ายเอาไปทำ YouTube เขาบอกเคยเห็น
อ๋อ
<laughs> เขาบอกเคยเห็นเนาะ เคยเห็นแต่ที่มันอันนั้นแล้วเนาะ
เดี๋ยวมันก็ร่วงลงค่ะ เนี่ยค่ะ
นี่เจ้านั่นล่วงลงแล้วเอ้ยไปถ่ายบ่ทันเลย
นี่ไงมันก็ร่วง
นี่
ต้องรอประมาณสักสองนาทีสามนาทีค่ะ
<laughs> มันจะล่วงลงเจ้านี่ เต็มต้นเลย นี่ยืนอยู่ดีๆอาจจะล่วงใส่หัวได้นะเจ้า เจ้าเปิดกำลังเก็บกัน กิโลละพันห้านะเจ้าดอกงิ้วแห้งกิโลพันห้าเลยเจ้า เนี่ยเป็นเก็บกันเจ้าเนี่ยบนต้นเดี๋ยวจะให้ดูบนต้นนี่ ต้นนี้ดอกบัวแดงดอกเป็นสีส้มๆเจ้า มันจะมีต้นดอกสีแดงต้นดอกสีส้ม อืมกำลังเก็บกัน ดอกงิ้วดอกงิ้ว นี่ดอกงิ้วที่เป็นเอาใส่น้ำเงี้ยว ที่เอาทำขนมจีนน้ำเงี้ยว อันนี้เลาะกาบออกแล้วเหลือแต่เกสร ไส้มันเดี๋ยวเขาจะเอาเกสรนี่ขวางด้วย นี่เอาออกเอาออก นี่เอาออก เอาออกเสร็จแล้วก็จะเอาไปตาก
เอาท้ายตากแห้งกับพอย
เนี่ยเอาเอาออกทั้งหมดเลยนะเจ้าเหลือแต่เหลือแต่แส้มันเนี่ย เหลือแต่แส้มันเนี่ยเอาเกสรที่เป็นเม็ดเป็นเม็ดนี่ออกหมดเลย ออก เอาออกหมดแล้วก็ นั่นอันนั่นกองนั่นเอาออกแล้ว
ไปตากแห้งก็พอนะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปตากก็ตาก ตากเอามาใส่ นี่อันเตี๋ยวเอากาบออกแล้วนะ เนี่ยเอาเอาเกสรมันออก ทิ้งหมดเลย
ใส่น้ำเงี้ยว
เอาเหลือไว้แต่เหลือไว้แต่แบบนี้ เหลือแต่แบบนี้แล้วนี่
แป้งน้ำเงี้ยว
เหนียวออกแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยว
แป้งก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวแป้ง
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
เส้นน้ำเงี้ยวเอาใส่แกงแค่ ใส่ไอ้อย่างหลายอย่าง เดี๋ยวจะพาไปดูที่เป็นตากแห้งแล้ว นี่เจ้าอันนี้เป็นตากแห้งแล้วเด้ออันนี้บัดจีแห้งเลยนะตากแดดเดียวอยู่เจ้า เป็นอันนั้น เนี่ยก็ เปิดเอาเกสรออกแล้วก็ฉีกให้ก่อนเนาะแม่เนาะ
อืมดีจัง
ฉีกให้มันเป็นชิ้นน้อยๆแล้วอันมันจะแห้งยาก
ถ้าเขาจะใจเขาก็ไปแก่น้ำ
อันมันจะแห้งยากเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถ้าเขาจะใจเขาก็ไปแก่น้ำ
เอาใส่ ใส่แกงแค่ใส่ขนมเส้นน้ำเงี้ยวใส่ขนมใส่ก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวได้แล้ว ใส่แกงแค่เนาะ นี่แดดเดียวอยู่ เดี๋ยววันนี้จะตากแขม เนี่ยอันใดตะกี้ที่เขาเอาเม็ดออกเนาะ ออกแล้วก็มาตากฉีกก่อนเนาะฉีกให้มันเป็นชิ้นน้อยๆเสร็จแล้วก็เอามาตากให้มันแห้งเนาะ
ถ้าจะใจเขาก็ไปแก่
เวลาไปจะใจไปก็เอาไปแจ่น้ำให้ก่อนแจ่น้ำเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ ใน น้ำเงี้ยวเอาไปใส่แกงแค่อย่างนี้ก็ ใส่ได้หลายอย่าง